สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชม ว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ หัวนี้นะคะมาสองช่อดอกนะคะ ช่อแรกนะคะมาห้าดอก ช่อที่สองหกดอกนะคะ รวมเป็นสิบเอ็ดดอกนะคะ โอ้ดกมากๆ ให้ดอกดกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟแจ้งมากๆเลยนะคะ พาน้องๆมาให้ชมนะคะ มาส่องแฟลชให้ชมบ้างนะคะ ใช้แฟลชกล้องนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Sleeping Beauty นะคะ หรือ อ่า อ่า อีกตัวหนึ่งมีชื่อว่าอะไรนะที่แปลว่าสวยงามนะคะ Tish Bell นะคะ ประมาณนี้ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอให้ชมนะคะ ตรงกลาง กลีบดอกนะคะ มีสีขาวนะคะ ส่วนปลายมีสีชมพูเข้มนะคะ เกสรตัวผู้นะคะ ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานแล้วก็จะมีขนฟูๆนะคะ ส่วนตัวนี้เกสรตัวเมียนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเกสรให้เขาตอนที่เขาบานวันที่สามนะคะ วันนี้บานเป็นวันแรกนะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ Sleeping Beauty นะคะ หรือ Tish Bell นะคะ เป็นดอกสีชมพูขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้กุ้ยก็พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ ดอกไม้มงคลนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนบานให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ